แซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วใช้น้ำดองที่เราปรุงเองจะทำการดองมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยำนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวที่สดสะอาดทุกวันพริกที่เราใช้จะเป็นพริกจินดาแดงมันจะมีความเผ็ดน้ำปลาร้าของเราสดสะอาดมีรสชาติที่นัวเค็มเปรี้ยวหวานครบรสทุกอย่างเลยค่ะสั่งตามพี่ไม่ดีให้กินฟรีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวพัชริดาสาลีโทชื่อเล่นชื่อแพ็คเป็นเจ้าของร้านลองดองยำสาขาอุดรธานีค่ะร้านของเราเปิดมาจะเข้าปีที่สามแล้วค่ะตอนนี้มีอยู่สองสาขาสาขาแรกก็คือสาขาซอยกระเทยหรือซอยวัดโพธิวรารามสาขาที่สองจะอยู่หลังโรงเรียนอุดรพิษค่ะน้ำปลาร้าของเราสดสะอาดทำมาจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะมีรสชาติที่นัวเค็มเปรี้ยวหวานครบรสทุกอย่างเลยค่ะตัวเมนูยำนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวที่สดสะอาดทุกวันพริกที่เราใช้จะเป็นพริกจินดาแดงมันจะมีความเผ็ดทางร้านเราจะมีแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วที่ใช้น้ำดองที่เราปรุงเองจะทำการดองมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้น้ำดองเข้าถึงตัวเนื้อที่เราดองวัตถุดิบที่เป็นของทะเลนะคะทางร้านเราจะรับมาจากมหาชัยเราจะรับเป็นวันต่อวันเลยค่ะสดใหม่ทุกวันเมนูแนะนำเราจะมีแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะแล้วก็ไส้ทอดตำปูม้าต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะเมนูของทอดที่ทางร้านแนะนำนะคะจะเป็นไส้ทอดจะต้มประมาณ สี่สิบ นาทีเวลาทอดออกมามันจะกรอบฟูนุ่มไม่เหนียวค่ะแล้วก็เมนูปีกไก่ทอดน้ำหมักของทางร้านก็จะทำเองเวลาทอดมันจะฟูนุ่มกรอบเมนูต้มนะคะทางร้านเราแนะนำต้มแซ่บกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนทางร้านเราจะทำการเคี่ยวประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงสองชั่วโมงกัดเข้าเนื้อกระดูกก็จะอ่อนเมนูที่ขายดีนะคะมียำสามชั้นทอดคอหมูทอดไส้ทอดแล้วก็เมนูข้าวที่คนจะสั่งเยอะที่สุดก็จะเป็นข้าวหมูทอดไลน์แมนผู้ช่วยเบอร์หนึ่งยำข้าวโพดประกอบลดราคาเหลือห้าสิบห้าบาทจากปกติหกสิบเก้าบาทแซลมอนดองซีอิ๊วจากราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตอนนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีจากราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะยำสามชั้นทอดนะคะจากปกติแปดสิบเก้าบาทลดเหลือแปดสิบบาทค่ะแล้วก็จะมีเซตอิ่มจุกนะคะที่จะประกอบไปด้วยยำกุ้งสดปีกไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวจากราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทลดเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ